สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง The Man from Toronto ชายจากโตรอนโต เมื่อกะจะไปสวีทกับเมียในกระท่อมกลางป่า แต่ดันเข้าผิดบ้าน จึงโดนเข้าใจผิดว่าเป็นนักฆ่าจากโตรอนโต แต่เกิดมายังไม่เคยต่อยใคร และงานนี้จะรอดไหมเนี่ยมาฟังกันค่ะ ก่อนฟังอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ เอาเอาละนะ มาเริ่มกันเลยพวกวัยรุ่นโกโกวา ผมเท็ดดี้ ขอแนะนำให้คุณรู้จัก Teddy Band ไอ้นี่คือแรงต้านที่เจ๋งที่สุด ยืดได้เต็มที่ โอ้ยจะจะเจ็บยืดมากเต็มตากูเลย ลอยทีละพวก ผมจะพามารู้จักกับ Teddy Burn พลาสติกสองชิ้นที่ทำให้คุณไม่ได้หยุดหายใจ เวนเวียนหัวซะแล้วปากเทรนเนอร์กูเป็นลมไปแล้ว และไม่ว่าจะทำเครื่องออกกำลังกายกี่อันกี่อันก็เจ๊งไม่เป็นท่า พี่เท็ดดี้มักจะหาไอเดียขายของใหม่ๆ ถึงจะไม่มีคนดู แต่เมียก็ให้กำลังใจพี่แกเสมอ คืนนี้พี่เท็ดจึงชวนเมียไปฮันนีมูนในกระท่อมหลังเล็กๆที่เวอร์จิเนีย เราจะไปปั๊มลูกกันที่นั่นดีไหมจ๊ะ เออที่รักนี่มันอะไรอะฉันอ่านไม่ออกเลย อ๋อ ก็เอกสารการจองที่พักไง แต่พอดีมือเครื่องปริ้นผมมันจะหมด เอาน่าผมสัญญาว่าจะทำให้วันเกิดคุณปีเนี่ยวิเศษที่สุด ขอบคุณนะคะ และเมียก็บอกให้พี่เท็ดดี้ไปคุยกับเจ้านายเรื่องโปรเจกต์ใหม่สักที อีกด้านของประเทศ ชายคนหนึ่งกำลังซิ่งรถไปปฏิบัติภารกิจ เมื่อมาถึงเนี่ยพี่โลนก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเล่าเรื่องตัวเองให้เหยื่อฟัง ปู่ของฉันเลี้ยงฉันมาแถวทะเลสาบเยือกแข็งเขตชนบท ปู่ฉันใจดี แถมสอนเรื่องมีประโยชน์ให้ฉันมากมาย แล้วบ่ายวันหนึ่ง ตอนที่เรากำลังตกปลาในทะเลสาบเยือกแข็งนั่น เราก็เห็นร่างขนาดยักษ์ปีเข้ามา มันคือหมีกริซลี่ ปู่ร้องตะโกนสุดเสียง บอกให้ฉันวิ่งหนี ฉันวิ่งไม่คิดชีวิต ฉันได้เรียนรู้บทเรียนสุดท้ายที่ปู่แสนอาภัพสอนฉันเอาไว้ว่า พวกหมีมีอุ้งเท้าที่คมกริบ พวกมันจะถลกหนังของเหยื่อที่ยังมีลมหายใจอยู่ ฉันจะควักลูกตาแก เฉือนอวัยวะรับสัมผัสของแกทั้งหมด มีดร้อนๆนี่พร้อมแล้ว ถ้าแกยังดื้อไม่ยอมบอกสิ่งที่ฉันต้องการจะรู้ละก็ ฉันจะถลกหนังแกออกจากร่าง เหมือนที่ไอ้หมีนั่น มันถลกหนังปู่ของฉัน ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว ฉันยอมแล้ว กรีนสองสี่เจ็ดห้าถนนคาสโตสเขาอยู่ที่นั่น เมื่อเสร็จภารกิจพี่โล้นก็ปิกบ้าน พี่แกคือชายจากโตรอนโตสุดโหด ที่ไม่ว่าจะไปง้างปากล้วงความลับจากเหยื่อคนไหนก็สำเร็จทุกราย ทุกซอกทุกมุมในบ้านพี่โล้นดัดแปลงเป็นที่เก็บอาวุธและเงินสดจากการทำงาน พี่แกชอบกินทุเรียนชุบแป้งทอดที่ทำเองเป็นชีวิตจิตใจ ขณะที่กำลังเข้าครัวในนาของพี่โล้นก็โทรมาแจ้งภารกิจใหม่ งานนี้เนี่ยได้เงินค่าจ้างถึงหนึ่งล้านดอลลาร์ตัดมาในด้านพี่เท็ดดี้ก็เอาโปรเจกต์ใหม่มาเสนอเจ้านายแต่โดนปฏิเสธ โปรเจกต์บ้าอะไรชกมวยไม่ถูกตัว ฉันต้องการคนที่ทำเงินให้ฉันได้ นี่นายไล่ฉันออกเหรอ การชกมวยไม่ถูกตัวนี่แหละตัวทำเงิน ใช่ ฉันไล่นายออก เกิดมาเพิ่งจะเคยได้ยินชกมวยไม่โดนตัว พี่เท็ดดี้หอบความผิดหวังกลับมาที่บ้าน แต่พี่แกโกหกเมียว่าโปรเจกต์ผ่านฉลุยก่อนจะออกเดินทางไปฮันนีมูน พี่เท็ดเซอร์ไพรส์เมียด้วยการจองสปาเอาไว้ให้ คุณทำสปาทั้งตัวให้สบายใจ ส่วนผมจะเอาของไปเก็บที่กระท่อมเอง คุณเสร็จเมื่อไรผมจะรีบมารับงอรางวัลสามีดีเด่นต้องเข้า ส่งเมียเสร็จพี่เท็ดก็ขับรถมาตามที่อยู่บนใบจอง แต่กระท่อมแม่งอยู่ลึกจัด แถมหมึกก็จางในจาง นี่มันเลขหกหรือว่าเลขแปดวะเนี่ยหกแงหลังนี่แหละหนึ่งสี่หกห้าจอดรถได้พี่เท็ดก็รีบขนของ แต่ในขณะที่พี่แกก้มเก็บมีดทำครัวที่เผลอทำหล่นอยู่นั้น ก็มีชายปริศนาแอบถ่ายรูปอยู่ในกระท่อม ว้าว ที่นี่นี่มันโดดเดี่ยวโคตรๆเลย ไอ้นี่ก็ยืนถือมีดชีโบชีเบ้คนเดียว โดยหารู้ไหมว่ามาผิดบ้าน กระท่อมหลังนี้คือจุดนัดพบของพี่ล้นจากโตรอนโต แต่เขายังมาไม่ถึง ส่วนพี่เทสก็เดินดุมๆเข้าบ้าน มือปืนเลยคิดว่าเป็นชายจากโตรอนโต ต้องใช้แชมเปญด้วยเหรอ ใช่ เอาไว้ฉลองอ่ะ เพราะฉันจะจัดหนักจัดเต็ม ของที่เอามานี่เป็นส่วนหนึ่งของขั้นตอนเหรอ ใช่ นี่แค่การอุ่นเครื่องนะ พอไม่ได้ลงมือทำนานๆ ฉันก็อยากจะจัดให้สุดแรงเกิดไปเลย จนอีกฝ่ายต้องร้องขอชีวิต <laughs> ยังคุณพี่ยังไม่รู้ตัวโม้จบพี่เท็ดก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำซึ่งในตอนนั้นเองพี่มือปืนก็เหลือบไปเห็นเจลหล่อลื่นช่องคลอดในกล่องต้องใช้ไอ้นี่ด้วยละฟะถึงจะงงๆแต่พี่มือปืนก็พาพี่เท็ดดี้ลงมาชั้นใต้ดินมีพาทัวร์กระท่อมด้วยละเนี่ยบริการดีเยี่ยมหวัดดีคุณคือคนพาทัวร์อีกคนสินะและคนนั้นแม่เจ้าไม่ใช่มั้งฉันฉันฉันขอตัวขึ้นไปเออ
ไม่เรามีงานต้องทำนายยังไปไหนไม่ได้ทำไมปิดจ็อบกรินนี่คือชายจากโตลอนโตถ้าไม่อยากตายก็รีบบอกเขาไปซะ
เดี๋ยวชายจากอะไรนะขอขอเวลาแป๊บ
ฉันรู้จักคนที่เคยทำงานนี่กับนายมาก่อนเขาว่ามันเปลี่ยนชีวิตเขาเลยวันเนี้ยฉันจะได้เห็นกับตาตัวเองเว้นไอ้งั่งนี่จะยอมพูด
เว้นไอ้งั่งนี่จะยอมพูด
เขาบอกว่าถ้านายยอมพูดฉันก็คงไม่ต้องลงมือเพราะว่าพวกนายรู้ดีว่าฉันเป็นใคร
เอาละรีบบอกสิ่งที่พวกนั้นต้องการเถอะฉันไม่รู้ว่านี่มันเรื่องบ้าอะไรพวกมันต้องการเงินเหรอเงินใช่ไหม
เริ่มจากลูกตาก่อน
อะไรนะ
เริ่มจากควักลูกตาไง
ฟังให้ดีนะฉันรักลูกตาและฉันไม่อยากควักลูกตานายฉันไม่ชอบเรื่องบ้าๆนี่ฉันไม่ชอบใช้ความรุนแรงเลยสักนิดเลือดยิ่งไม่ต้องพูดถึง
ผมกลัวลือกันว่านายถลกหนังคนทั้งห้องโป๊กเกอร์ในมินนิโซตา
ฉันทำอะไรในมินิโซตานะ
ถลกหนังพวกเวรทั้งห้องโป๊กเกอร์
เออใช่ฉันทำเองเว้ยไม่ต้องพูดพร่ำอะไรอีกแล้วเพราะว่าตอนนี้ฉันชักยั่วแล้วพอของฉันขึ้นฉันก็จะเริ่มคลั่งดูนิ้วฉันเอาไว้เพราะมันจะเป็นภาพสุดท้ายของนายมองสิเว้ยมองอยากลองดีใช่ไหมฮะ
<laughs> พระเจ้าไม่ ไม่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 ฉันยอมแล้วฉันยอมแล้วมันคือสี่ห้าศูนย์แปดหนึ่งสองห้าสี่ฉันบอกแล้วอย่าฆ่าฉันเลย
โอเคโอเคพ่อนายช่วยพวกเราเอาไว้เออพี่เท็ดดี้บทแตกทั้งที่ในใจกลัวขี้แทบลาดและไม่นาน เอฟ บี ไอ ก็บุกมาเปิดฉากยิงกระหน่ำจนรถพี่เท็ดโดนลูกหลงระเบิดตู ม พี่เท็ดดี้ถูกนำตัวมาสอบปากคำ เรื่องมันเริ่มจากมือเครื่องปิ้นหมด ไม่รู้ว่าเลขหกหรือแปด ผมกับเมียจะมาดูดีกัน แต่ดันเข้าผิดกระท่อม ผมไม่ใช่ชายจากโตรอนโต ปล่อยผมกลับไปหาเมียเถอะ ถึงจะรู้ว่าพี่เท็ดเป็นใคร แต่ เอฟ บี ไอ ไม่ยอมปล่อย เพราะอยากให้พี่เท็ดทำภารกิจ
ตอนนี้คนร้ายเชื่อว่าคุณคือชายจากโตรอนโต คุณต้องเล่นเป็นชายจากโตรอนโตต่อไป เพื่อให้เราเข้าถึงตัวหัวหน้าแก๊งคนร้ายได้
ว่าไงนะ
และ เจ เอฟ บี ไอ ก็เอาข้อมูลของชายจากโตรอนโตที่มีทั้งหมดให้พี่เท็ดดู เขาคือผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้กว่า ยี่สิบสาม แบบ เชื่อกันว่าเมื่อติดต่อกับลูกค้าเขาใช้บทกวีอเมริกันเป็นรหัส เขาโตในทะเลสาบเยือกแข็งแถวชนบท หลังจากที่ปู่ของเขาโดนหมีเขมือบ เขากลายเป็นเด็กกำพร้า เขาไม่เคยติดต่อใครเลยนอกจากเดบรา พรุ่งนี้คุณต้องไปพบมารินหัวหน้าแก๊งคนร้ายที่ดีซี
ไม่ ผมต้องไปอยู่กับเมีย
ไม่ต้องห่วง ซานโตจะดูแลเมียคุณเอง
เออแม่งเดินหล่อมาเชียร์หมอนี่ใครอะ
ผมจะปลอมตัวเป็นพ่อบ้านส่วนตัวของเมียคุณครับ
ไม่มีทาง ผมไม่ให้เมียผมอยู่กับไอ้หมอนี่หรอก ตีลังกาดูมันก็ยังหล่อ ทำไมไม่ให้เบ้าหน้าอย่างนี้ไปทำอะถ้าไอ้หมอนี่ไปตามสบายเลย
เสียใจค่ะ เราต้องทำตามนี้
ก็ได้ ถ้าผมต้องทำจริงๆ นั้นพวกคุณก็ช่วยอะไรผมหน่อยสิ
ได้ค่ะ
ผมโดนเรื่องภาษีมาสักระยะแล้ว ชีวิตผมพังมากเลยอะ
ได้ เคลียร์ภาษีเนาะ
แล้วผมก็มีหนี้บัตรอเมริกันเอ็กเพรสต้องจ่ายทุกเดือน
อ่ะยัง ยังไม่หมด
พวกเขาไม่เคยบอกว่าหมดเมื่อไร วีซ่าก็เหมือนกัน และตอนนี้
ยังมีอีกเหรอ
ผมติดหนี้ญาติอีกสามร้อยดอลลาร์ ถ้าพวกคุณพอจะโอนไปให้เขาได้ไหม
ได้เลย แล้วเมียของคุณชอบนวดแบบผ่อนคลายหรือว่าแบบจัดหนักครับ
มึงหยุดความคิดนั่นเลยนะตัดมาที่พี่โหลนก็เดินทางมาถึงกระท่อม พี่แกปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูที่เกิดเหตุ ซึ่งก็เจอใบจองของพี่เทศที่มีอีเมล
ใครมันยังใช้ฮอตเมลอยู่อีกวันเนี่ย
พอได้เบาะแสพี่โหลนก็โทรหานายหน้า
ไอ้หมอเนี่ยมันไม่ธรรมดา ดูท่าจะเป็นนักตัดราคาชั้นยอด ถึงได้เนียนเป็นมือสมัครเล่นขนาดเนี่ย
มันไม่ได้เนียนค่ะ มันสมัครเล่นจริงๆ ฉันแกะรหัสผ่านของอีเมลได้สี่ตัวแล้ว
P A S S ให้ตาย หมอเนี่ยตั้งใจป่วนเรา รหัสผ่านมันคือคำว่า password
อันนั้นก็ไม่ได้ป่วนค่ะ มันตั้งกันลืม พี่ล้นกับนายหน้าต่างคิดว่าพี่เทศเป็นนักฆ่ามือฉมัง ด้านพี่เทศก็เตรียมไปปฏิบัติภารกิจ ส่วนเมียเนี่ยนอนนวดสบายมีหนุ่มหล่อคอยคุ้มกัน หล่อก็ผัวกูเยอะ เธอเข้าใจว่าพี่เทศกำลังไป present โปรเจกต์ชกมวยไม่ถูกตัวกับเจ้านาย และส่งคนมาพาเที่ยว มีลิมูซีนส่วนตัวซะด้วยและเมื่อมาถึงจุดนัดพบเตรียมแผนการกับ เอฟ บี ไอ เสร็จสรรพ พี่เทศก็เดินไปหามารินหัวหน้าแก๊งคนร้าย
เลือดข้นคนจาง
บนดาดฟ้ามีมินเนี่ยน
อ่ะมันพูดบ้าอะไรของมัน
ผมโตรอนโตตัวจริง
ยินดีที่ได้พบ เราต้องรีบไปอีกงาน
เดี๋ยวไหนบอกว่างานเดียว ผมให้รหัสคุณแล้วรับเงินเลยไง
ไม่ เราต้องไปอีกงาน
ได้ยินไหม เราต้องไปอีกงาน พี่เทศพยายามส่งซิกบอกเจ้าหน้าที่ ซึ่งพอพี่แกขึ้นรถไปกับคนร้าย เอฟ บี ไอ ก็รีบตาม แต่ในตอนนั้นเอง พี่โลนก็แอบขึ้นมาบนรถขู่ให้ขับตามคนร้ายไป พอตามทันก็ถีบ เอฟ บี ไอ ตกรถ ก่อนจะแอบตามแก๊งคนร้ายกับพี่เท็ดขึ้นมาบนเครื่องบิน
เอ็งเป็นใครวะ ใจเย็นเราพวกเดียวกัน ฉันมาจัดการไอ้หอกหักนั่นต่างหาก มันเป็นตัวปลอม
เฮ้ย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 อย่ามัวนิ่ม เอ็งนั่นแหละตัวปลอม
งั้นฉันจะขอคุยกับลูกค้า
ฉันเองก็อยากคุยเหมือนกัน
จะพูดตามเป็นนกแก้วทุกคำเลยหรือไงวะ
จะพูดตามเป็นนกแก้วทุกคำเลยหรือไงวะ เออ พี่โลนพูดไรพี่เทศก็พูดตามหมด ฉันนี่แหละโตรอนโตตัวจริง ที่มาจากทะเลสาบเยือกแข็งในชนบท
นี่ลงทุนขโมยเรื่องเล่ากันเลยเหรอ
ต่อปากต่อคำกันไปสักพัก พี่โลนก็ซัดปากกูไม่ทนละฟอยโอ้ยเจ็บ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 ปากปึกปุกปากทั้งเครื่องบินมารุมมาตุ้มไม่ลุงตุงนางระหว่างที่พี่โลนหมัดมวยไอพี่เทศก็กลัวตายสติเตลิดเปิดเปิงมือจะไปดึงคันโยก
โอ้ อย่าสะเอะดึงคันโยกนะไฟ
ว่าไงนะ
อย่าดึงคันโยก
กึกเรียบร้อยพี่เทศดึงคันโยกเปิดประตูเครื่องบินทั้งคนทั้งของนะปลิววอนดีที่พี่โล้นจับเชือกเอาไว้ทันงานนี้จึงเหลือรอดกันแค่สองคน
ที่หลังอย่าสะเอะดึงคันโยกอีไอหอกหัก
และพี่โล้นก็มาขับเครื่องบินโทษนะพอว่างมะคือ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 ฉันฉันฉันอยากจะขอคุยด้วยหน่อย
นายทำงานให้ใคร
มาร์ตี้ฟิตเนสฉันทำงานให้มาร์ตี้ฉันทำงานขายอะ
แล้วไปทำหาอะไรในกระท่อมนั่น
แล้วเพราะว่าหมึกปริ้นมันหมดฉันจะพาเมียไปฉลองวันเกิดที่กระท่อมแต่ดันเข้าผิดบ้านและไอ้พวกในกระท่อมมันคิดว่าฉันเป็นนายมันคือความผิดพลาดและพี่โล้นก็ถามรายละเอียดเกี่ยวกับลูกค้าอีกรายที่กำลังจะไปพบจากนั้นก็โยนเครื่องติดตามของ เอฟ บี ไอ กับมือถือพี่เท็ดดี้ทิ้งกลางอากาศเดี๋ยวฉันต้องโทรหาเมียฉันมีนัดดินเนอร์กับเธอคืนนี้
ไม่มีทางฉันดูคลิปวิดีโอของนายใน YouTube ไม่มีใครที่สอนชกมวยแบบไม่ถูกตัวจะรักษาชีวิตคู่ได้หรอกถามหน่อยมีสักครั้งไหมที่แกต่อยหน้าใครแบบเน้นๆ
เคยตอนนั้นเธอกระชากกระเป๋าฉันนะฉันเลยสอยไปทีสุดท้ายก็ถูกครูใหญ่เรียกพบ
พูดถึงอนุบาลใช่ไหมนี่ต่อยผู้หญิงต่างหาก
ฟังนะฉันต้องไปหาเมียไม่งั้นเธอเอาฉันตายแน่
โดนกูก่อนละกันนั่งเงียบๆจนกว่าเราจะไปหาลูกค้า
ตัดมาที่เมียพี่เทศก็กำลังลันลากับงานวันเกิดสุดเลิศเธอชวนเพื่อนสนิทมานั่งลิมูซีนและไปดินเนอร์รอพี่เทศด้วยกันคืนนี้ด้านพี่โล้นเมื่อมาถึงที่หมายก็ระเบิดเครื่องบินทำลายหลักฐานก่อนจะโทรบอกนายหน้าว่ากำลังไปปฏิบัติภารกิจที่สองแต่ดูเหมือนนายหน้าจะไม่พอใจเรื่องที่พี่โล้นไม่ยอมฆ่าปิดปากพี่เทศจึงส่งชายมือดีจากไมอามี่ไปจัดการพี่โล้นอีกทีโดยที่พี่โล้นเรายังไม่รู้ตัวพี่แกพาพี่เทศมาหาซื้อชุดใหม่พอลูกค้าเนี่ยเข้าใจว่าพี่เทศคือชายจากโตรอนโตฉะนั้นพี่แกต้องแสดงละครต่อไปแม่งใส่สูทอย่างเท่แต่ซื้อขนมชีสกินเนี่ยนะเสียภาพโพสหมดพี่โลนพาพี่เทศมาถ่ายรูปทำพาสปอร์ตปลอมจากนั้นก็เตรียมเริ่มภารกิจแต่พี่เทศเนี่ยรู้สึกกลัวขอเถอะพวกนายก็รู้ว่าฉันกำลังจะทำภารกิจที่ฉันไม่มีปัญญาทำด้วยซ้ำ
นายจะต้องเข้าไปในนั้นจากนั้นก็จ้องให้พวกเขากลัวจนฉี่ราดแล้วปิดจ็อบนี่ซะ
เชี่ยมึนสูดเต็มปอดได้กูโทษทีพอดีกลั้นไม่อยู่ ใส่เครื่องดักฟังเสร็จพี่เท็ดก็มาหาลูกค้าตามนัด แต่เกิดการผิดพลาดเล็กน้อย เมื่อลูกค้าไม่รู้ว่าคนไหนคือกรีนที่พวกเขาต้องการ จึงให้โตรอนโตช่วยหาตัวจริง ไอพี่เท็ดเราก็กลัวจะแย่ แต่พี่โล้นสั่งลุย
นายทำได้
อาพี่เท็ดก็เก๊กหน้าโหดเหมือนโกรธเมียยังหยิบเป๋ามีดขึ้นมาให้ดูหน้าเกรงขาม แต่เสือกทำตก
นี่นายทำมีดหล่นเหรอ
ใช่ ฉันกลัวไม่ไหวแล้วเพื่อน
หยิบมีดขึ้นมาแล้วอย่าปอดแหก จ้องตาพวกมัน
เว้ย ดูสิใครมา แม่งเปลี่ยนโหมดอย่างไว เล่นมีดชงเชงชงเชงก่อนจะเดินมาขู่เหยื่อ โมเก่งไม่พอยังท่าเยอะ ชืบ โอ้ยตาตาตาฉันไม่นะฉันกลัว
โอ้ยอย่าอย่าฉันกลัวแล้ว
อุ้ยสุดจาระสมคำร่ำเรือชีหายแล้วเฉียดตาไปนิดเดียว ใครลองดีเดี๋ยวเจออีโต้แน่ ส่วนนายก็ลืมตาได้แล้ว ไม่ได้โดนลูกตานายอย่ามาแลพามพามเลือด กลืนมันลงไปซะ พี่โล้นพยายามบอกพี่เทสแต่ณจุดจุดนี้กลั้นไม่ไหวแล้วเพี้ยน
โอ้อย่าหันมาทางนี้นะพี่
ไม่ ฉันยอมแล้ว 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 เจออ้วกสุดสยองที ในที่สุดเหยื่อหนึ่งในสี่ก็สารภาพว่าคือกรีนตัวจริง พอได้เรื่องพี่โล้นก็เข้ามาจัดการแก๊งคนร้ายหมอบสนิท จากนั้นก็ปล่อยตัวผู้ไม่เกี่ยวข้อง และถามความจริงกับชายที่ชื่อกรีน
มารีนจ้างให้ฉันพาตัวนายไปหาลูกค้ารายใหญ่อีกคน เหตุผลมันเพราะอะไร
พี่กรีนก็เล่าให้ฟังว่ามารีนต้องการนิ้วของเขาไปปลดล็อกระเบิดที่เคยสร้างขึ้น เธอต้องการระเบิดสถานทูต ซึ่งพอ get พี่โลนก็ไล่ให้พี่เทสไปรอหน้าห้อง ก่อนจะตัดนิ้วพี่กรีนใส่ไว้ในถุงชีสของพี่เทสถามว่าพี่เทสร้อน กูจะไม่กินขนมนี่อีกเลยตลอดชีวิต และในตอนนั้นเองชายจากไมอามี่ก็ตามมาเก็บพี่โลนและจะชิงนิ้วมือไปให้เจ๊นายนาพี่เทสพี่โลนจึงหนีไปคนละทาง รู้ตัวอีกทีเนี่ยพี่เทสก็ถูกผลักร่วงลงไปเกาะอยู่บนโคมระย้ากลางห้างสูงที่หายจะจะตายแล้ว
ทนไว้ก่อนเท็ดดี้
ระหว่างที่พี่โลนยิงปิ้วปิ้วตอบโต้ชายจากไมอามี่ก็โดนตูดพี่เทสไปหนึ่งดอกยายเจ็บตูดยิงกูทำไม
ก็ตูดนายบังวิถีกระสุน
วันนี้กูหลบได้ที่ไหนเล่า นอกจากจะโดนยิงตูดแล้วพี่เทสยังร่วงลงไปเรื่อยๆมันพยายามเกาะสุดชีวิต ส่วนพี่โลนก็ไล่ล่าชายจากไมอามี่และระหว่างที่สองนักฆ่าเผชิญหน้าจู่ๆไอพี่เทสก็เกาะผ้าร่วงต้อมลงมากลางวง พี่โลนเลยถีบพี่เทสใส่ฝ่ายตรงข้ามสลบคาที่เมื่อรอดมาได้พี่โลนก็มาทำแผลที่ตูดให้พี่เทสอ๋อเบาหน่อยได้ไหม
ใจเย็นดิกระสุนมันแค่ถักๆเอง
ถากพ่องมันฝังเข้าไปในตูดกูเต็มๆทำแผลเสร็จเจไนนาก็โทรมา พี่โลเลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง และ confirm จะไปส่งงานให้ลูกค้าคืนนี้ตอนสามทุ่ม แต่พอวางสายพี่เทสก็บอกพี่โลนว่าเจไนนากำลังโกหก ได้ยินหรือเปล่า เธอทวนคำถามซ้ำเพื่อถ่วงเวลา เหมือนที่ฉันเคยทำประจำเวลาโกหกเมีย ฉันทำงานขายมาสิบปีแล้วพวก แค่ฟังก็รู้
แต่ฉันรู้จักเธอมายี่สิบปี
เคยเจอหน้าไหมล่ะ พี่โลนไม่ตอบอะไรก่อนจะยื่นพาสปอร์ตปลอมให้พี่เทสเพื่อบินไปหาลูกค้าด้วยกัน บนเครื่องพี่เท็ดก็ถามเรื่องที่หมีเขมือบปูพี่โหลน อยากบอกว่ามันสาหัสสากรรจ์มาก ฉันเข้าใจนาย
ไม่ นายคิดว่ารู้จักฉัน แต่กลับกัน ฉันเข้าไปดูช่อง YouTube ของนาย มีอยู่แค่เจ็ดวิวตั้งแต่สามปีที่แล้ว นายคิดว่าเพราะหมึกปริ้นมันหมด นายเลยต้องมาซวยแบบนี้สินะ เปล่าเลย การไม่ยอมทำในสิ่งที่บอกว่าจะทำ คือความบัดซบที่พานายมาเจอกับเรื่องนี้ ความหวาดกลัวว่าจะไม่สามารถทำได้สำเร็จ ไม่มีความกล้า ก็เหมือนเอาแต่ชกลมนั่นแหละ สิ่งเดียวที่นายได้มา คือผู้หญิงน่าสงสารที่เรียกตัวเองว่าเป็นเมียนาย
คำพูดของพี่โล้นทำให้พี่เท็ดคิดได้ เมื่อลงจากเครื่อง พี่แกจึงยืมมือถือโทรหาเมียเพื่อขอโทษเรื่องต่างๆ คืนนี้ก่อนพบลูกค้า พี่โลเลยให้พี่เท็ดไปดินเนอร์กับเมียตามสัญญา โดยมีพี่แกตามมาด้วย ซึ่งก็ได้เจอกับเพื่อนสาวของเมียพี่เท็ดไอพี่โลเราก็ทำตัวไม่ถูกเพราะไม่เคยใกล้หญิง และดูเหมือนเพื่อนสาวจะถูกใจพี่โลน โอ้เสียใจด้วย เขามีคนรักแล้ว ชื่อเดบบ้า
เออที่จริงเดบบ้าคือรถรอชาร์เจอร์ สี่สี่ศูนย์ อาร์ ที ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า
เดี๋ยวเดบบ้าคือรถเหรอ
สี่สี่ศูนย์ อาร์ ที ไม่ใช่แค่รถ ด้วยเครื่องยนต์ยักษ์ขนาดแปดสูบบวกกับแรงม้าเต็มกำลัง มันคืออาวุธ
เน่เจอสาวที่ชอบเรื่องรถเหมือนกันด้วย
รอยสักนี่เจ๋งดีนะ คุณเป็นเชฟเหรอ อ๋อ ผมเคยฝันอยากเป็นเชฟนะอยากเปิดร้านอาหาร แต่กลัวว่าจะไม่มีใครมา ฉันไปนะ
นี่เจอสาวหยอดอีกหนึ่งดอก ระหว่างที่สองคู่กำลัง happy ด้าน เอฟ บี ไอ ก็หาตัวพี่ล้นพี่เท็ดเจอ จึงรวมกำลังบุกไปที่ร้าน ชายจากไมอามี่ก็เช่นกัน แต่พี่เท็ดหันไปเห็นพอดีจึงรีบเรียกพี่โลน ทั้งคู่โม้สาวว่าจะไปเข้าห้องน้ำก่อนจะพากันหนีมาชั้นใต้ดิน ไอพ่อหนุ่มไมอามี่ก็ตามหา ทั้งสามเริ่มฟัดกัน จังหวะที่พี่เท็ดคว้าปืนได้ พี่โลนก็บอกให้ยิง ยิงเลย ได้ นายหลบ ฉันจะสอยตูดมัน หลบไปข้างๆ
มึงยิงสักที
หลับตาปีปิ้ว อ้าขากูจีหายลืมตามาอีกทีเพื่อนลงไปกอง
ฉันพลาด
เมื่อชายจากไมอามี่ได้นิ้วมือไป พี่โลนจึงรีบพาพี่เทศไปหาลูกค้าเพื่อทวงนิ้วคืน มันขโมยรถตำรวจซะด้วย ด้าน เอฟ บี ไอ ที่มาช้าไปหนึ่งก้าวก็แกะรอยตามรถตำรวจของพวกพี่โลนไป ส่วนพี่โลนที่จะตามไปทวงนิ้วคืนเพราะต้องการเงินเท่านั้น พี่แกบอกกับพี่เทศว่าถ้าจบงานนี้จะเลิกขาด และเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเอง พี่แกสัญญาด้วยเกียรติว่าคืนนี้จะไม่ฆ่าใครทั้งนั้น เพราะตั้งแต่ทำงานมาพี่โลนไม่เคยฆ่าคนเป็นผลักปลาอย่างที่ลือกันตัดมาที่ชายจากไมอามี่ก็เอานิ้วมือมาส่งให้ลูกค้าโดยมีเจ๊นายหน้ามาด้วย แต่ในตอนที่กำลังจะจุดระเบิด พี่เทศกับพี่โลนก็เข้ามาแสดงละครตบตาว่าพี่เทศเนี่ยเป็นชายจากโตรอนโต ส่วนพี่โลนเป็นคนขับรถส่วนตัว พี่เทศก็กำลังโม้เพลินๆ จู่ๆ เอฟ บี ไอ ก็เข้ามา ทีนี้ก็เละพี่โลนหาจังหวะหอบเงินนี้ไปได้ ส่วนพี่เทสกลับสู่อ้อมกอด เอฟ บี ไอ พี่แกกลับมาหาเมียที่ร้านอาหารแต่เธอไม่อยู่แล้ว จึงให้ เอฟ บี ไอ ไปส่งที่บ้าน ซึ่งก็บังเอิญได้ยินชาวแก๊งเมาส์มอยกันว่านิ้วมือที่พี่โลนตัดมาไม่ใช่ของกรีน แต่เป็นของคนร้ายที่จับตัวประกันวันนั้น
ชายจากโตรอนโตคงไม่เห็นด้วยกับเรื่องบ้านี่
เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อกลับมาถึงบ้านก็พบว่าเมียหอบเสื้อผ้าออกไปแล้ว เธอรู้ความจริงที่พี่เทศโกหกเรื่องงาน จึงขอเวลาทบทวนความสัมพันธ์ ด้านพี่โลนขณะที่กำลังเก็บเงินล้านใส่เป๋า เจ๊ไหนนาก็โทรมาขู่ให้เอาเงินไปคืน ไม่งั้นพี่เท็ดดี้ตาย อีเจ๊เนี่ยหามือดีจากทั่วทุกมุมโลกไปจัดการพี่เท็ดรวมถึงชายจากไมอามีโชคดีที่พี่โลนมาช่วยทัน ทั้งสองบู๊กับนักฆ่าแบบสุดเหวี่ยง งานนี้พี่เทศเราได้ตันหน้าชกมวยแบบถูกตัวกับเขาสักที แต่มือเกือบหัก เอาเงินกูคืนมา เจ๊ในหน้าตามมายิงคาบอม พี่เทศพี่โลนกูก็สี่คูณร้อยสิฮะ พวกพี่แกนี้มาในโรงงาน แต่เจอทางตันจะกดปุ่มไหนประตูก็ไม่เปิด
เอาละเตรียมตัวตายได้ละ
ขณะที่เจ๊ในหน้ากำลังพลาม พี่โลนก็โยนกุญแจให้อาเจ
นี่กุญแจเดบล่า เงินอยู่กับโปรงหลัง
ถ้าจะมีตอนไหนที่นายปิดจ็อบได้บ้าง มันก็ต้องตอนนี้แหละ รีบหาทางเปิดประตู ฉันไม่รู้ กดแม่งทุกปุ่ม แม่งก็ไม่เห็นขยับเลยสักนิด นายบอกว่าอย่าสะเอะดึงคันโยก
ฉันจะส่งพวกนายไปเฝ้ารากมะม่วง
มันมีคันโยกด้วยเหรอ ใช่
ดึงมันซะ
ไหนบอกว่าอย่าสะเอะดึงไง
บางครั้งก็ต้องสะเอะกึก
หาเจ๊หล่นลงไปในหม้อต้มสุกๆกะละเมิง เว้นี่ฉันทำเหรอ
นายเพิ่งทำเทมปุระเนื้อคน
ให้ตาย จะว่าไปกลิ่นก็น่ากินดี เหมือนแก๊สอะไรสักอย่างอะนายว่ามะ
คำเตือนปริมาณแก๊สเกินอัตรา เอาอีกแล้ว
นายได้กลิ่นใช่ไหมตูมโรงงานระเบิด ดีที่สองคู่หูรอดอย่างหวุดหวิด พี่เทสต้องรีบไปตามง้อเมียที่สถานีรถไฟ พี่โลนจึงให้ยืมเดบรา แต่มีกฎ
ข้อแรกถ้านายกล้าทำเธอเป็นรอยนายตายแน่ ข้อสอง
อย่าสะเอะลืมข้อแรก รู้แล้วน่าเยี่ยม รถไม่เป็นรอยแต่พังยับทั้งคันที่หายแล้วก็ ก็ใครใช้ให้จอดกลางรางรถไฟเล่า เงินปลิวว่อนไม่เหลือ ง้อเมียสำเร็จแต่หัวหลุดจากบาแงหนึ่งปีต่อมาพี่โลนทำตามฝันเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเอง และได้เพื่อนเมียพี่เทศมาเป็นหวานใจ แต่พี่แกยังคงไม่ลืมเดบรา
เอาเธอคืนมา
เธอตัวขาดครึ่งตายไปแล้วโทษทีเพื่อน แล้วหนังก็จบลงที่พี่เทศเปิดยิมสอนเต้นแอโรบิก เอาละครับ วันนี้มีผู้ชมทางไกลออนไลน์สายแรกเข้ามาด้วย เออโทรสายตรงมาไกลจากโตรอนโต ว่าไงครับ
เมื่อคืนฉันฝันถึงเธอด้วย
เออหล่อแหลมนะครับเนี่ย มันไม่เหมาะสมครับคุณครับ พวกเรากำลังไลฟ์อยู่ มีคนดูอยู่ แปดพัน คน
ฉันคิดถึงเธอ
ครับผมรู้ไม่ว่าเธอจะเป็นใคร
นายรู้ดีว่าฉันพูดถึงใคร เดบลา นายฆ่าเธอ
ว้าวใจเย็นครับ เราพูดค่ะค่ะออกอากาศไม่ได้นะ
ฉันยืนอยู่หน้ายิม
ฮะ สวยละเมิงไอเทสเป็นไงคะกับหนังเรื่อง The Man from Toronto ชายจากโตรอนโต เป็นหนังตลกแอคชั่นของพี่เควินที่ฮามาก ทั้งบู๊ทั้งขำพี่แกเล่นเข้าขากับวูดดี้ดีค่ะ ใครชอบลองไปหาเรื่องเต็มดูได้ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ